ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคนแล้วก็ได้ร่วมเวทีเดียวกันเลยครั้งนี้นะครับผมก็เป็นความหวังแต่เด็กอยู่แล้วที่ได้มาเล่นสยามครับ วันเกิดวันเกิด
เป็นไง เซอร์ไพรส์ซ้ำซ้อน
ถือว่า ดีใจครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ ทำเซอร์ไพรส์นี้ให้อะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้เป็นโชว์ที่ดีมากๆสำหรับผมเลยขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ว่าเติบโตในหลาย ๆ ด้านเนาะเราเรียกว่าชั่วโมงบินละกัน <laughs> เราเรียกว่าชั่วโมงบินเพราะว่า
เฮ้ยชั่วโมงบิน
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยซ้อมแค่ในห้องเต้นเคยเต้นแค่ในห้องเต้นเนี้ยครับพอตั้งแต่เดบิวต์มาเราได้มีโอกาสได้ onsite มากขึ้น เจอผู้คนมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น มีทุกข์มีสุขมีเศร้าปนกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่ด้วยกันแล้วเราก็ได้อยู่กับ ALIZ ทุกคนตลอดเวลาครับผม
โอ้โหพูดครบขนาดนี้ผมจะพูดต่อยังไงก็รู้สึกว่าแบบเราได้ผ่านอะไรมาด้วยกันหลายอย่างเนาะตั้งแต่แบบก่อนและหลังครับผมก็เราก็ผ่านมาด้วยกัน แล้วก็มีความสุขมากๆที่มายืนอยู่ตรงนี้วันนี้กับทุกคนนะครับผม
XOXO Showcase นะครับค่าย XOXO Entertainment นะครับ ก็จะหนักจะเต็มครับผม ก็ขอบคุณค่ายที่ผ่านมาที่ทำให้พวกเราทั้ง ATLAS แล้วก็ศิลปิน คนอื่นในค่ายนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆกับ วันนี้ครับผม
ใช่แล้วก็ดีใจด้วยที่ค่ายเราเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดัน T-POP เนาะให้แบบให้ไปเรื่อยๆ ให้มี standard ที่สูงขึ้นสูงขึ้นครับผม
ปล่อยอัลบั้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในอัลบั้มแรกเนี่ยเราก็มีทั้งหมด 4 เพลง ก็มี Mayday มีโลเลคุยแก้เหงา แล้วก็ My Treasure เป็นเพลงสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบเพลงของพวกเรานะครับ ก็ฝากติดตามผลงานอื่น ๆ ที่กำลังจะมาแน่นอนครับผม
ฝากพวกเรา ATLAS ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ